เงียบดีไหม
เงียบค่ะ
เพราะเที่ยวบินนะเดี๋ยวนี้เหลือวันละสองเที่ยว เที่ยวเช้ากับเที่ยวเย็น
ใช่ ใช่
นะฮะ
ฉะนั้นนะคะก็เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเครื่องบินจะออก
แล้วก็ ใช่แล้วร้านค้าก็จะปิดหมด
ร้านค้าก็ยังปิดหมดเยอะนะคะ
อืม
อันนี้ก็ตาต้อยก็จะมาซื้อของฝากนะคะ
อืมค่ะ
เมื่อกี้สั่งเขาไว้แล้ว
อืม
โอ้โห
นะ เนี่ยให้ท่านผู้ชมเห็นนะว่าโควิดหนึ่งเก้าร้ายแค่ไหน แล้วเดี๋ยวดูนะพี่ต้อยเราจะให้ท่านผู้ชมขึ้นไปดูบนเครื่องกับเราเนอะว่าที่เป็นที่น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 ี่พี่ต้อยนี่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 เห็นไหมเห็นความแตกต่างกว่านี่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 มัส นี่ face shield face shield นี่เมื่อก่อนก็ไม่มีเห็นไหมท่านผู้ชม
อ๋อ เฟชชิล อืมใช่
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็จะต้องกันไว้หมดเลยนะฮะ คนขายคนซื้อ นะครับ
ทอดทอดหมดแล้ว
อืม
ไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหายโปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานเชียงใหม่
ท่านผู้ชมครับเนี่ยเงียบมาก
ขอบคุณค่ะ Attention please. Please do not leave your belongings unattended as in the interest of security.
Social Distancing ดูต่อต่อกับต่อต่อ นั่งด้วยกันไม่ ได้นะคะท่านผู้ชมเห็น
They will be removed by the airport's authority.
ไหมคะ นั่งด้วยกันไม่ได้ค่ะ
Report losses to the airport information counters.
เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
Thank you.
ใช่
สองต่อของเรานะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วล่ะครับ เป็นอันจบทริปเชียงใหม่ในครั้งนี้ครับ
Social
Distancing ใช่
distancing
รักษาระยะห่างในสังคม
ถูกนะคะท่านผู้ชม
เป็นไงคะ
อันนี้นะคะทริป normal นะคะ
อืม
เออ
ถ้าต้อยขยขยับหน้ากากนิดนึงก็ได้ จะได้ได้ยินเสียง
ทริป NewNormal นะคะท่านผู้ชมจากที่เชียงใหม่
อืม อืม
ก็ จบวันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็จะดูนะคะว่าเออชีวิต NewNormal หรือว่า Travel New Travel เนี่ย
อืม อืม
ของประเทศไทยเราอ่ะจะเป็นยังไงต่อไป
อืม ค่ะ
นะคะก็ดูกันไปว่ามาตรการต่างๆเนี่ยจะปลดล็อกกันมากขึ้นไหมนะคะแต่ก็
อืม
เราก็ไม่ได้มีไม่มียอดติดมา ยี่สิบ วันแล้วเนาะ
อืมที่เราเดินทางอยู่เนี่ย
อ่า ใช่
วันที่เราถ่ายรายการนี้คือวันที่ สิบหก
ใช่ค่ะ
มิถุนายนตอนนี้ก็ไม่มีคนติดมายี่สิบสองวันแล้ว
ใช่ ใช่นะคะ
นะครับก็หวังว่าเราจะดูแลตัวเองให้ดีตลอดไป
ก็ขอ ใช่แล้ว
หลังจากนี้ก็ความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
อย่าลืม ใช่ อย่าลืมนะคะแอลกอฮอล์อย่าลืมติดนะคะ
อืม อืม ใช่ออกจากบ้านต้องมีแมสนะครับ
แมสหน้ากากนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ
อืม
แล้วก็ทิ้งระยะห่างนะคะ
อืม
สังคมกินช้อนของตัวเองนะคะ
อืม อืม
นะคะ
จบทริปเชียงใหม่นี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปต่อเลย
ตอนไหนคะ
ที่พัทยาพัทยา
โอ้ยังไม่รู้เลยค่ะท่านผู้ชมว่าเราจะได้ไปพัทยาหรือเปล่า
ลองไปดูใกล้ๆอืม
ถ้าคนเยอะเราก็อาจจะไม่ได้ไป
อ๋อเหรออ้าวไหนบอกว่าจองไปแล้วไง
ก็จองไปแล้วแต่เรา ดูก่อนไงคะว่าถ้าเกิดคนเยอะอะ
อ๋อ ราชนิกุลเขาจะยอมเหรอ อืม
ได้ค่ะไง
อืม
ที่เชียงใหม่นะคะต่อต้อยขอบ๊ายบายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วค่ะ
ค่ะ
เจอกันทริปหน้านะคะว่าจะไปจังหวัดไหน
อืม ค่ะ
ค่ะ
โบกมือลาแฟนๆรายการนะครับในทริปนี้ มาลุ้นกันว่าสองต่อจะได้ไปกันต่อที่ทริปพัทยาหรือไม่นะครับ ในช่วงปลดล็อกโควิดนี้
เลียนแบบจอต้อย
ทำไมเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับสองตอวาไรตี้อีกแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับเราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปหลังหลังจากที่ล็อกดาวน์ขั้นเฟสสี่แล้ว
อ่า อ่าฮะ
นะครับทริปนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปอีกที่หนึ่งไปดูเมืองท่องเที่ยวแห่งแสงสี ดูว่าตอนที่เราไปถ่ายรายการเนี่ยเฟสห้ายังไม่เปิดนะครับดูว่าแตกต่างกันแค่ไหนเราจะพาท่านผู้ชมไปทะเลตามมาเลยครับว่าจะไปทะเลที่ไหน ตามมาเลยครับท่านผู้ชม
ต่อต่อไปไม่รอต่อต้อยเลยเนาะ ไม่รอเลยเนาะ ไปเอง ไปเองแล้วกันไม่รอเรา ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่พัทยาเรือไอ้พัทยากลาง
นะฮะ
นะคะตอนนี้เราจะมา
เร็วนะคะแต่ที่ยังอยู่กรุงเทพอยู่เลย
เร็วค่ะ ใช่ ตอนนี้เราจะมาทานอาหารนะคะที่บินิฮาน่านะคะเป็นอาหารประเภทเทปันยากินะคะปิ้งปิ้งแอบที่เขาจะทำให้เราทาน
อืม อืม ค่ะ
นะคะ ร้านขายของมิสเตอร์ บี เอ็น วาย น่ารักมากเลยค่ะ
อืม
นะ อย่าให้ฝนจะตกแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่จะได้มาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมดู แล้วหลังจากที่ปลดล็อกมีอะไรบ้าง
สวัสดีทริปใหม่นะครับ วิถีโควิดกับสองตอที่พัทยานะครับ ตอนนี้ไปเที่ยวไหนนะครับ ก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือ ระมัดระวังดูแลตัวเองแบบสองตอนะครับ ทริปพัทยานะครับ มีอะไรน่าสนุกตามสองตอไปครับ
อืม
แล้วก็สั่งเพิ่มด้วยนะ บอกอยากลองกิน
เหรอ
กินไม่หมด
นี่อะไรครับ
เมนูแรกที่เขาให้มาคือซุป
ซุป
ซุปนะคะซุปใส่ เห็ด เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดเข็มทองใช่ น้ำซุปอร่อย
อืม นี่ก็เป็นเทปันยากินะครับ
หิวอะเด็ก ไม่หิวแต่อร่อยดีนะ
บ้าจ่างไปลูกนึงแล้วค่ะ
น่าเชื่อเลย
นี่เครื่องเคียงนะสลัด
สลัดสลัดค่ะ
เมนีฮาน่าพัทยานะครับของเชฟเดเนียลนะครับขออนุญาตเป็นเชฟภายในมือนี้นะครับ
ฝรั่งนะคะ
ชื่อฝรั่งเหรอเด
ชื่อไทยชื่อที่เหนียวครับ
อ่า
เดเนียล
เดเนียลเดเนียล ใช่ข้าวเหนียว
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วกี่กี่กี่เดือน
ทำที่นี่ครับปีกว่า
อ๋อเก่งนะ เดี๋ยวต้องดูฝีมือ
ย้ายมาจากโรงแรมครับผมแต่ก่อนเป็นเชฟอยู่ในโรงแรม เปลี่ยนมาสายญี่ปุ่นครับ
เขาย้ายอย่างนี้ตลอด ใช่ไหมปกติทุกคนก็อยู่จากโรงแรมเนาะห้องอาหารโรงแรมแล้วค่อยย้าย
แกยังจำได้อีกเหรอ
มาบ่อย แล้วแกก็ถามว่าเขาทำมายังไงเขาก็บอกว่าเขาย้ายมาจากโรงแรมแล้วค่อยๆขึ้นมา
เดี๋ยวขอหลอดไว้อีกอันนะเพราะนี่มันเป็นกระดาษเป็นละลาย
หนุ่มคนนี้เรื่องเยอะนะเนี่ย หนุ่มที่ใส่เสื้อสีขาวนี่เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
ซอสเรามีด้วยกันสองตัวครับ อันนี้เป็นซอสขิงนะครับแนะนำทานกับผักและก็ซีฟู้ดนะครับ
อันนี้หมูทอดไว้ก่อนเลยนะคะ
ไม่กินได้ เปรี้ยว
แอบไทเซอร์นี่กินไม่เป็นสักอย่าง
ถั่วลันเตาครับ
ได้ได้อยู่กับเตาได้
ทานอะไรไม่ได้บอกนะครับเชฟได้เลย
แต่แตงกวาแบบนี้ไม่ได้ทานได้เป็นแตงกวาญี่ปุ่น
ซูชินี่
อ๋อเหรอนึกว่าแตงกวา แตงกวาหอมใหญ่
มันเป็นเป็นนั่นแหละแตงกวาของฝรั่ง
อืม
ถ้าเกิดไอ้ไม่ เกิดพีเตอร์มันเลิกกุ้งแล้วว่าอย่างไรกุ้งอะไรอะไรกับเมย์คบกันมาห้าปี
แล้วทิ้งไปเรียนแผนกอะไรแผนกใหม่ของจุฬาใช่ไหม
เลิกอะไรแบบ กูโหลดเลย
มันมีแฟนยังเข้าจุฬา
ตอนที่ล็อกดาวน์ร้านนี้ปิดกี่เดือน
มีแล้ว
ปิดไปสามเดือน
สามเดือนตั้งแต่เดือนไหน
ตั้งแต่เดือนเมษาครับผม แต่เดือนเมษา
เพราะแผนกไปเรียนอ่ะมันเปิดแผนกใหม่
แล้วนี่เปิดมาได้กี่ปี
เปิดมาได้อาทิตย์ที่สองครับ
ปีที่สองใช่ไหม
ที่สอง
ก็ดีเลย เรียนอะไร
คือตั้งแต่เขาไม่ได้บังคับให้นั่งโต๊ะละคนนี่ก็เปิดถึงเปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
จะได้รู้เรื่องเขาไง
เราต้อยเห็นไหมเนี่ยเขาเพิ่งมาเปิดได้สองอาทิตย์เอง
สองอาทิตย์
อ่า
เข้าอาทิตย์ที่สอง
อืมเพราะตอนนั้นให้นั่งโต๊ะละคนทำไม่ได้ไง
แฟนเก่าเรา
จิมมี่นะ
เพราะเวลากินเทปันยากิมันต้องหลายคน
จิมมี่ไม่แซ่เหรอ
ไม่ถึงหัวเครื่องเป็นสีเขียว
ก็น่าจะมีส่วนที่ตรงนี้ครับที่มาปิด
ไม่ไปเก็บ
ที่เรากินในไทยนะเราไม่ได้ไปกินญี่ปุ่นนะ
อืม คิดคิดถึงบรรยากาศญี่ปุ่นใช่ไหม เพราะตอนนี้เรายังไปไม่ได้นะท่านผู้ชม ต่างประเทศเราไม่ไปนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากัน
มีความสุข
ปีนี้ปีนี้จะพาท่านผู้ชมเที่ยวไทยให้คุ้ม
ใช่
จอดในโตโยการ์เด้นแล้วเดินออกมา
ใช่แค่นี้ก็ดี
ของแล้วเดินเดินในตึกแล้วก็เดินข้างนอกนะเดินในตึกมีทางเชื่อมพูดถึงเราไปอีก
แค่ไปไทเซอร์ก็อิ่มเลย
พี่เลยบอกแล้วว่า ไม่ดูไอคนที่สั่งเนื้อโกเบอ่ะคนนู้น
ก็ไม่เป็นไรอาแจ๊บก็กินได้
เดี๋ยวเขาก็สั่งของเขา
เดี๋ยวดู
ไม่กินก็กินได้กูก็กินได้เยอะ
ไอ้บูมันทำคีโตมันกินได้แค่เนื้อ
ก็นี่ไงก็อันสั่งให้ไง
ก็ใช่ไงกินไปนะเราอ่ะ ไหนดูสิ
จะคีโตได้ขนาดไหน
เออ
ไม่มีใครแพ้กุ้งนะครับ
ครับได้เลย
แพ้ไหมครับ
ไม่ไม่แพ้
ไม่แพ้โอเคครับ
นี่
อืม อืม ทานสิสดหวานไหมจิ้มน้ำจิ้มเขาหน่อยเขาบอกน้ำจิ้มที่นี่อร่อยมาก
ขวดนี้เลย
น้ำแจ่ว
เป็นน้ำจิ้มแจ่วจริงๆเมื่อกี้ลองชิมแล้ว
น้ำแจ่ว เนี่ย สดหวานไหม
สด
สดใช่ไหม
อยู่ใกล้ทะเล
อืมน้ำจิ้มก็น้ำจิ้มก็แซ่บอีหลีใช่ไหม
จิ้มกับแซ่บถ้าจิ้มกับพวกเนื้อเนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่น่าจะอร่อย
เพราะมากินไหนจะใต้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อะไรนะเจ็ดโมง
นี่ท่านผู้ชมเห็นที่จอไหม
ก็เดี๋ยวเราแม่กลับไปก็ไป
ไปไหน
พ่อพี่ก็เสียแล้วไหม
อากาศนะครับผม
ไม่ไปอ่ะ
ก็เที่ยวกับเราเลย
ทำด้วยเคล็ดลับความอร่อยของเชฟครับ ไม่ใส่ก็ไม่มั่นใจครับ
เอา ข้าวโพดไม่น้อยเอาเอาถั่วเยอะ
เอาถั่วเยอะ
อ่าให้คุณผู้หญิงก่อนเอาถั่วเยอะ
อันนี้
ระวังปากพองนะคะ
น่าจะปากพอง
อืม
ๆคุณที่คุณเก็บคุณผักเป็นไหมดิ
ไอ้นี่มันเหมือน เขาเรียกบวบบ้านเรา
เออคล้ายๆใช่ไหม
คล้ายๆบวบบ้านเรานะคะ
คล้ายๆบวบ
แล้วของฝรั่งเรียกว่าอะไร
ฟิตูชินี่
อ๋อฟิตูชินี่อืม
เหมือนบวบเหรอ
ใช่
ซูกินี่
จีนนี่คือตัวไทย
เออใช่บวบก็กินได้เลย
เป็นแม่
เป็นไงครับหวานไหม
มาถึงตั้งนานแล้ว
นี่แกถึงแล้วนี่ไงมา
บวบ บวบไทย แต่ฝรั่งเรียก
ฟิตูชินี่
ฟิตูชินี่อืม
สองต่อพามากินของอร่อยๆอีกแล้วนะครับ กับเทปันยากิหอมๆ มีเชฟทำให้ทานด้วยครับ
ใช่ไหมเขาบอก เขาบอกรองเท้าอาดิดาสคู่ละพันเดียว
ใช่แบรนด์ก็เหลือคู่ละพันกว่า
นี่ไปนะ
แต่แล้วแต่รุ่น
เออรุ่นลายสวย
แต่ก็มันก็สวยอะ ไต้หวันหาได้อยู่ ไม่ใช่ไง คนละลองอ่ะ ผมไม่เข้า
นี่ไม่คม
มี ดูดูข้างนอกแล้วมีอะไรที่
บลูเบอรี่เลย
มีบลูเบอร์รี่มีบาลานซิเอยมีบาลานซิก้า
คนเยอะ ก็เดินแบบเดินวนอยู่
ยาสระว่ายน้ำดีป่ะ
ปริมาณโคลีนมันเลยสูงไง เพื่อปรับให้น้อยลงก็สูงน้อยลงแล้วน้อยลง
เขาได้สั่งว่ายน้ำสรุปเรือได้เลย
พอนี้แต่
ได้มากิน
เออทำสีผมใช่ใช่นั้นทำสีผม
เปิดทริปพัทยาแบบเบาๆนะครับ สองต่อพาชิมกันก่อนเลย แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับว่าพัทยาแห่งนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง สวัสดีครับ